สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินแปลงสวยท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะแปลงสวยทำเลทอง เป็นที่ดินโฉนดนะครับ ติดถนนลาดยาง ใกล้ทางหลวง ใกล้แหล่งชุมชน ใกล้ตลาดสดครับ น้ำไฟพร้อม เป็นที่หน้ากว้างตามถนนสวยมากๆเลย ทำบ้านสวนก็ได้บรรยากาศดีดินดีน้ำดีครับ ปัจจุบันเป็นที่สวนสวยๆอย่างนี้นะครับปลูกบ้านพร้อมมีสวนหรือจะปรับปรุงก็ได้ หน้ากว้างตามถนนรวม 87 เมตรเลยครับ ถูกสุดในย่านนี้เลย ราคาสุดคุ้ม แล้วยังทำเลดีด้วยครับ ใกล้กับโรงพยาบาลป่าซางแค่ 5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้โรงเรียนวชิระป่าซาง 5 กิโล ใกล้เซเว่น 5 กิโล ใกล้ทางหลวง 106 เพียงแค่ 1 กิโลกว่าๆเท่านั้นครับ ใกล้กับวัดป่ารัชดาราม 1 กิโลกว่าๆเหมาะสำหรับทำบ้านพัก บ้านจัดสรรหรือทำการเกษตรก็ได้ ดินดีน้ำดี แล้วยังหน้ากว้างติดถนนลาดยางเลยครับ กว้างรวมถึง 87 เมตรเลย อยู่ในแหล่งชุมชนครับ ใกล้หมู่บ้าน มีเพื่อนบ้านครับ ไม่เปลี่ยวมองเห็นกัน แต่ก็ไม่แออัดไม่วุ่นวาย รูปแปลงสี่เหลี่ยมหน้ายาวไปกับถนนลาดยางครับ สามารถแบ่งแปลงสวยๆได้ พิกัดแปลงนี้อยู่ที่บ้านสารภีชัย ตำบลท่าตุ้ม อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนนะครับ มีทั้งหมด 4 แปลง แบ่งผังให้เรียบร้อยครับ ตามรูปในผังได้เลย แบ่งแปลงละ 100 ตารางวาครับ ขายในราคาเพียงแปลงละ 249,000 บาทเท่านั้นเอง หากซื้อยกแปลงหรือหลายแปลง ทางผู้ขายมีโปรโมชั่นเลยนะครับ โปรโมชั่นแบบถึงใจกันไปเลยครับ ที่ดินแปลงสวยทำเลดี ใกล้ชุมชน ใกล้ทางหลวงแบบนี้ครับ ราคานี้แทบจะหาที่ไหนไม่ได้นะครับ หายากแล้วราคานี้เหลือไม่มากแล้วด้วยครับ ท่านใดสนใจนัดชมเรื่องหน้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยนะครับ ID Line อยู่ใต้คลิปนะครับ รวมถึงพิกัด GPS ด้วย สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนก่อนได้ครับ ที่ดินทำเลดีราคาจับต้องได้แปลงนี้ แล้วถ้าต้องการผ่อนผู้ซื้อสามารถทักคุยส่วนตัวกับทางผู้ขายได้ด้วยนะครับ ถ้าท่านใดต้องการผ่อนนะครับสามารถทักไปคุยกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากแปลงนี้ด้วยครับ สวยจริงครับ ครบคุ้ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ